สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้มาด้วยความฟลุงฟลิงหน้าใสมาก <laughs> มาด้วยความฟลุงฟลิงหิวแต่เช้าเลยค่ะ ตื่นมาก็หิว เลยนะคะทุกคน S Plus Coffee สิ่งดีๆที่ควรเติมเข้าสู่ร่างกายนะคะ เอ๊ะทำไมต้องมากินโชว์ กินไลฟ์สดเนาะ เพราะว่า เรา นะคะ พบเจอสิ่งดีๆ เราก็อยากแนะนำสิ่งดีๆนะคะ หาโปรตีนไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนไม่รู้ นะคะ ทีนี้เมื่อวานส่งของไปให้ตัวแทนกินแล้ว เหลือกาแฟ2กล่องแล้ว เหลือกาแฟอยู่2กล่องเองทุกคน หา อันนี้ก็ใส่ไว้รวมกัน เจอแล้วนะคะ เมื่อวานส่ง ของไปให้ตัวแทนเนาะ ให้ตัวแทนได้ไปกินแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน โอ้ คนดู100 ล้านคนเลยพี่ต้า
จริง
<laughs> คนดู100 ล้านคนนะจ๊ะ100 ล้านคน สวัสดีค่ะ กินไหมกินไหม เรากินคอลลาเจนเอนไซม์กัน นะคะ
แดสอง
ใช่ คอลลาเจนเอนไซม์อ่ะนะคะ มีดีตรงไหนนะคะทุกคน มีดีตรงที่เขาสามารถทำให้กระดูกร่างกายของเราอะแข็งแรงได้ นะคะ แข็งแรงได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยดีมากๆ ดีต่อผม ไม่ได้สระผมมา2วันผมมีน้ำหนักแล้วก็ลื่นไม่เหนียวเลยนะคะ ไม่แตกปลายด้วยนะคะ สาวๆ คนไหนที่ รักษาสุขภาพ รักผม ชอบผม ชอบหมักผม ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ เรื่องกระดูกนะคะ ใครที่มีปัญหากระดูกคนใหญ่คน อะไรอย่างเงี้ย คนเฒ่าคนแก่นะคะ มีปัญหาเรื่องกระดูกหรือว่าแม้แต่อายุอย่างเราๆนะคะ ข้อกระดูกเสื่อมกระดูกแตกกระดูกหักอะไรเงี้ยนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ใช้ตัวนี้ได้นะ ผู้ป่วยติดเตียงก็สามารถ ทานตัวนี้ได้นะคะ ซึ่งเขาจะค่อยๆไปผสมผสานรักษา ภายในร่างกายเราให้มันดีขึ้นนะคะทุกคน ส่วนตัวนี้ นี่ กาแฟ S Plus Coffee กาแฟดีๆที่ใครๆต้องมีและใครๆก็อยากกิน เพราะว่ามันหอมมาก หอม หอมจริงๆนะคะ กินไปกินมาไม่มีไขมันทาน ไม่มีไขมันทานสะสมในร่างกายนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เราอ้วน ตัวนี้มันจะ คุม คุมหิวจุกหิวจิกอะ เมื่อคืนก็หิวนะ 3-4 ทุ่มแต่ว่าไม่ขี้เกียจชง <laughs> เรื่องคือขี้เกียจชง แต่พี่พรเขายังเห็นพี่พรชงอยู่เลย เมื่อวานกินข้าว2 จานนะจ๊ะ ขออนุญาตจิ้มดูด เมื่อวานไปซื้อยำกุ้งสดมาอยากกินเนาะมันก็อะไรเข้าตา อยากกินอะ หุยแล้วแบบว่ามันแซ่บมากน้ำลายแตกฟองมากมันแบบ เปรี้ยวเผ็ดคือรสชาติแบบว่าอร่อยมากกินข้าว2 จานเลยกินข้าว2 จานไม่พอ สวดมนต์เสร็จประมาณ4 ทุ่ม สวดมนต์เสร็จ4 ทุ่มหิว คิดดูกิน4 มื้อนะคะ ไม่ได้กิน3 มื้อนะคะกิน4 มื้อเช้ากลางวันบ่ายเย็นนะคะกิน4 มื้อ นะคะทุกคนปุ้ยไม่ได้กิน3 มื้อนะ ครูที่วิไลชอบถามว่า ปุ้ยกินข้าวกลางวันไหมปุ้ยกินข้าวเย็นไหม วันๆปุ้ยกินอะไรบ้าง โอ้โหปุ้ยกินเยอะนะคะทุกคน ปุ้ยกินเยอะกินจุกกินจิกด้วยกินขนมด้วยกินเบเกอรี่กินวิปครีมกินอะไรเงี้ยปุ้ยชอบกินอะไรที่แบบมันเป็นแบบ ชาปั่นใส่วิปครีมเยอะๆเพิ่มวิปครีมไอติม Dairy Queen อะไรเงี้ยคือชอบกินแล้วก็ใส่วิปครีมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบนั้นนะคะชอบชา อร่อย หอม เห็นรอยปากก็ว่าใช้แอปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะตอนนี้มี100 ล้านคน300 ล้านคนแล้วนะคะทุกคน อยากนำเสนอ กาแฟเอสพัทคอฟฟี่นะคะโบต้าพีสิ่งดีๆที่ปุ้ยซื้อมากินแล้วมันเห็นผลจริงนะคะมันเห็นผลจริงทีนี้ ขออนุญาตแจ้งลูกค้าที่เพิ่งซื้อไปทานเนาะซองแรกก็จะมาบอก พอดีปุ้ยจดมาฟังนายแพทย์ เปี่ยมโชคแล้วปุ้ยก็จดมานะคะ ตามเหตุผลหลักๆที่ลูกค้าโบต้าพีซื้อไปทานในซองแรกนะคะอย่าตกใจไปนะทุกคนที่ซื้อปุ้ยไปจะถามว่า ปุ้ยทำไมหนูกินเก่งขึ้นใช่ค่ะกินเก่งขึ้นเพราะว่าโบต้าพีไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะไม่ใช่สิ่งที่ไปทำกด อะไรต่อมรับรู้การหิวอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยมันเป็นโปรตีนที่สกัดจากถั่วนะคะตัวเนี้ย เมื่อเจอคำถามว่า เราไปเจอยาเราสมมติว่าอะ เมื่อก่อนอะก็จะมียาลดความอ้วนตามคลินิกอะไรต่างๆเนาะก็ไปซื้อมากินผอมไหมผอมพอเลิกกินนะ โยโย่ค่ะโยโย่ทีนี้อะไรก็ไม่ลงแล้วนะอะไรก็ไม่ลงแล้วนะนั่งตากแดดแดดส่องหน้าจมูกแดง เป็นฝรั่ง <laughs> คนที่ดื้อยา คนที่ออกกำลังกายแล้วก็อดอาหาร แต่ไม่ลดสักที ไม่ลดสักทีเพราะอะไร เพราะว่ามวลของไขมันที่มันอยู่ในร่างกายเราอะมันยังมีอยู่เยอะ เราไม่ได้ดึงตรงนั้นมันออกมาใช้งานไงคะทุกคน เราไม่ได้ดึงตรงนั้นมันออกมาใช้งานไง พอเราออกกำลังกายเสร็จแล้วเราหิวแล้วเราอดอาหาร ซึ่งมันก็ไม่ใช่
มาที่ไหน
โอ้ ลูกสาวสวย ใช้แอปนะคะ เวลาหันไปมันก็จะเป็นหน้าสด หน้าแบบปกติ เดี๋ยวไม่ใช้แอปละ เลิกใช้แอปละ เป็นหน้าปกติแล้วเห็นไหมทุกคน ลูกสาวคนสวยเอา อันนี้มากินก่อนสักทีเอา ขนตาเข้าตา <laughs> นะคะทุกคน3 เดือนแรกอะที่ซื้อไปอะ ให้เวลา 2-3 เดือนนะคะ สาเหตุอะ ที่ เรากินไปแล้วน้ำหนักมันไม่ลดนะคะ อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าการกินเก่ง แต่ว่าให้เวลาแค่ 1-3 เดือนเท่านั้นนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าระดับโปรตีนในร่างกายที่เรามีอยู่อะมันไม่พอที่จะดึงมาเผาผลาญ นั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้เรากินเก่งขึ้น แล้วก็แบบ น้ำหนักขึ้น แต่มันก็จะขึ้นแค่ 1-3 โลเท่านั้น แค่นั้นจริงๆ แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่แค่ 3 เดือน พอ 3 เดือนปุ๊บร่างกายเราอยู่ตัวในการที่มีโปรตีนเพียงพอที่จะดึงไขมันมาออกกำลังกาย ทำให้เรา น้ำหนักลดลง ลดลงเสร็จตัวเล็กลง แต่เป็นเฉพาะบางคนนะ ไม่ได้เป็นทุกคนนะ ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ บางคนกินไปซื้อไปเดือนแรกก็เห็นผลนะ เห็นผลนะคะบางคนน้ำหนักไม่ลด แต่สัดส่วนลดลง บางคนน้ำหนักเพิ่ม แต่สัดส่วนลดลง แล้วแต่ระบบเผาผลาญของทุกคนนะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ระบบเผาผลาญของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนซื้อไปก็เห็นผลเลย นะคะ บางคน 3 เดือนเห็นผลนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ
แม่ มีที่ชาร์จแบตชื่อ
ใจร้อนๆ อย่าใจร้อนกันนะคะ กินได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ ผู้ชายถ้าอยากมีกล้ามเนื้อมีซิกแพคนะคะ ออกกำลังกายก็ยังไม่ผอมสักที ยังลงพุงอยู่นะคะ เรามีตัวช่วยให้มันลดเร็ว ลดเร็วในที่นี้มันไม่ใช่ยาลดความอ้วน มันแค่ดึง เขาแค่ดึง ไขมันส่วนเกิน ไขมันเสียมาเป็นกล้ามเนื้อให้เรานะคะ ทีนี้ ทำไมถึงต้องทานน้ำ ทำไมถึงต้องทานน้ำ 3 ลิตรขึ้นไปต่อวัน เพราะว่าร่างกายเราอะ ร่างกายของเราอะถ้าเราไม่ได้กินโปรตีนอะเราก็สมควรกิน น้ำ 2-3 ลิตรต่อวันด้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเซลล์ผิวหนังเราต้องการความชื้น ต้องการดึงพลังงาน ทีเนี้ยถ้าเราไม่กินน้ำผิวเราก็จะแห้ง ผิวเราก็จะแห้งนะคะ ทีเนี้ย น้ำอ่ะมันก็จะเป็นตัวช่วยที่ล้างสารตกค้างในร่างกายเราล้างสารพิษอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เรากระฉับกระเฉงมีน้ำมีนวลมีแรงในการใช้พลังงานในทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือน้ำเนี่ยก็คือ ส่วนประกอบต่อร่างกายเราเหมือนกันนะคะ ทีนี้ <coughs> ใครที่สามารถทานโบต้าพีได้นะคะ ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ลูกสาวก็กิน ลูกชายก็กิน คนอายุเยอะอะไรอย่างเงี้ย ทานได้หมดนะคะ แม่ปุ้ยก็ พ่อปุ้ยก็70กว่าแล้ว แม่ปุ้ยก็60กว่าแล้วนะคะ ก็ทานได้นะคะ70 80อะไรอย่างเงี้ยทานได้ทุกเพศทุกวัยนะ เพราะว่าเขาจะช่วยเรื่องกระดูกนะคะ ช่วยเรื่องผิวพรรณ ช่วยเรื่องฮอร์โมน ช่วยเรื่อง การลีนหุ่นนะคะ ช่วย โรค อะไรนะ โรครูมาตอยด์ช่วยมีบุตรยาก คือช่วยได้เยอะมากๆนะคะ โปรตีนโบต้าพีช่วยได้เยอะมากๆ โอ้ย ลูกชายมากินโบต้าพีลูก เมื่อกี้กินไอ้นี่ไปนะคะ กินนี่ไป ไม่ได้กินพร้อมกันนะคะ เบาๆลูก แม่พูดอยู่นะคะ นี่อ่ะ ทีนี้ โบต้าพีตัวเนี้ยนะคะ โบต้าพีตัวเนี้ยคือ เมื่อเราทานโบต้าพีน้ำจะเป็นตัวพาโบต้าพีซึ่งอุดมไปด้วยโปรตีนกรดอะมิโนนะคะ มันมีกรดอะมิโน 18 ชนิดนะคะ ตรงเข้าไปฟื้นฟูเซลล์ต่างๆ ให้เต่งตึงสดใส ขบวนการนี้อาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ 1-3 กิโล เพียงแต่ 1-3 เดือนแรกในเฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะ บางทีอาจจะบวมหน้าบวมแขน แขนตึงขาตึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อเซลล์ได้รับสารอาหารโปรตีนและน้ำเพียงพอและอาการบวมเหล่านั้นก็จะยุบลงนะคะ แล้วก็มีสัดส่วนที่สวยงามแทน ทุกคนอดใจรอนะ ซื้อไปไม่ใช่ว่าใจร้อนกินไปแบบ 15 วัน 15 วัน 30 เม็ด เพิ่งกินไป30 เม็ดแล้วก็บ่นว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ตัวเองแบบตัวอย่างนี้เลยนะ ตัวอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ มีลูกค้าพี่ฝนนะคะ กินโบต้าพีไป4 เดือน 4 เดือนนะคะ กินโบต้าพีไป4 เดือน ตอนนี้มาเปิดบิลเป็นตัวแทนแล้ว เพราะว่า 4 เดือนลดไป 18 กิโล สุดไหม สุดจัดไหม สุดจัดประหลัดบอกนะคะ ทุกคน ทุกคนถ้าอยากผอมเร็วๆนะ ทานโบต้าพี ทานน้ำเยอะๆต่อวันนะคะ ถ้าเราทานน้ำน้อยมันจะมีอาการปวดหัวเวียนหัวถ้าเราทานโบต้าพีเพราะว่ามันเป็นโปรตีนที่เข้าไปทำงานในร่างกายเรานะคะถ้าเราทานน้ำน้อยมันจะทำให้เราปวดหัว นะคะอาจจะตัวร้อนบ้างในบางครั้งเหมือนคนไม่สบายจริงๆแล้วเราขาดน้ำ ถ้าเรา ทานน้ำเยอะ ต่อ1วันเนี่ย 2-3 ลิตรนะคะบวกด้วยโบต้าพีเนี่ย2แคปขึ้นไปนะคะ แล้วเราทานน้ำ 2-3 ลิตรต่อวันนะคะเราสามารถผอมได้เร็วนะเพราะว่าน้ำเขาไปช่วยในระบบร่างกายเราอะให้มันเป็นแบบปกติช่วยล้างสารต่างๆนะคะ ถึงเราไม่มีโปรตีนอะเราก็สมควรดื่มน้ำนะคะ และทีนี้ ทุกคนถ้าเรามีตัวนี้แล้วอะเราอย่าอดอาหารนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอยากผอมแล้วเราอดอาหารเย็นเราไม่กินอะไรเลยคือเรายอมอดเราไปกินนมแทนกินอะไรเนี้ยอย่านะยิ่งอดยิ่งอ้วนนะคะทุกคนเพราะว่าเหมือนร่างกายเราขาดอะไรไปอะแล้วรุ่งเช้าอะเราไป หาเติมเต็มให้ร่างกายเราอะมันจะเกินจำนวนเกินปริมาณที่ร่างกายเรารับได้มันก็ทำให้เราอ้วนขึ้น นะคะ 7:30 แล้วแทนที่เรารักกันสวัสดีวันอังคารนะคะเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดใหม่นะ ให้ความรู้ดีๆนะคะทุกคนโบต้าพีมีแต่สิ่งดีๆเข้าร่างกายนะคะ รักษาสุขภาพกันนะอากาศเย็นแล้วนะคะทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่คนท้องนะคะ คนเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะทานได้แล้วก็ฝาก ท้ายคลิปนี้ท้ายไลฟ์สดนี้นะคะฝากใครอยากเป็นตัวแทนนะคะ ทั้งสต็อกและไม่สต็อกของติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้พูดคุยกันได้นะคะปรึกษาฟรีนะแม่ค้าไม่กัดนะแม่ค้าใจดีสอบถามได้เลยว่าตัวนี้ทำงานอย่างไรตัวนี้ทำงานอย่างไรนะคะเราให้คำปรึกษาตัวนี้ทำงานอย่างไรนะคะถ้าไม่ได้ฟังไลฟ์สดเบื่อการฟังไลฟ์สดตัวนี้ทำงานอย่างไร เข้ามาทักเข้ามาถามกันได้นะคะตัวนี้ทำงานอย่างไรนะคะ สาวๆนะคะจะปีใหม่แล้วมีชุดบิกินี่กันหรือยัง อยากอวดหุ่นสวยอยากอวดผิวใสอยากใส่ชุดว่ายน้ำอยากหลงหุ่นตัวเองหน้าตู้หน้ากระจกไม่ใช่หน้าตู้กระจก อยากหลงหุ่นตัวเองหน้ากระจกนะคะสิ่งดีๆเรามีให้คุณแล้วนะคะโบต้าพีคุณ อยากเติมสิ่งไหนให้ร่างกายอยากเติมซิกแพคอยากเติมร่อง11อยากเติมผิว นะคะอยากเติมหุ่นให้ร่างกายตัวเองดูดีนะคะ คือต้องไปสร้างหุ่นอวดใครอะเราชอบอย่างปุ้ยเนี่ยปุ้ยก็ไม่สร้างหุ่นอวดใครนะ ปุ้ยไม่ได้ปั้นหุ่นอวดใครนะปุ้ยชอบที่หุ่นปุ้ยเป็นแบบนี้ปุ้ยชอบที่จะมีสัดส่วนมีเอว ทุกคนจะบอกว่าปุ้ยผอมแล้วปุ้ยกินทำไม ใช่ไหม เมื่อก่อนปุ้ยไม่มีเอวนะปุ้ยไม่มีเอว ถอดผ้ามานี่แบบตรงอย่างนี้เลยเอวก็ตรงสะโพกก็ ขาก็ ตอนนี้ เฟี้ยวแล้วนะตอนนี้เฟี้ยวแล้วนะเดี๋ยวเราจะลงรูปให้ดูว่าหุ่นเราเฟี้ยวขนาดไหน คุณแม่ลูกสองเฟี้ยวขนาดไหน นัดรับนะคะพิกัดนัดรับได้นะคะปุ้ยอยู่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองนะบ้านใหม่ดอนคานะคะตลาดอู่ทองนะคะทักมาเดี๋ยวปุ้ยไปส่งให้ได้ถ้าไม่อยากเสียค่าส่ง เดี๋ยวปุ้ยไปส่งให้นะคะนัดทักมาเลยอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยหนองตะเสริงหนองตะสามไปให้หมดนะคะ ถ้าโอ้ ผงเข้าตาถ้าจังหวัดก็เดี๋ยวพี่ฝนอยู่จังหวัดเดี๋ยวพี่ฝนไปส่งได้นะพี่พรอยู่อะไรนะโพพยา มีที่ส่งเยอะแยะใครไม่อยากเสียค่าส่งใครอยากนัดรับหนองพันเกิงหนองพันกง เราขวัญอะไรเงี้ยแม่ทีมเปิ้ล นะคะแม่แกบแม่ฝนพี่พรนะคะทุกคน มีสถานที่นัดรับเพียบทั่วราชอาณาจักรนะคะนี่ตัวแทนปุ้ยก็อยู่ปากเกร็ดแล้วนะใครอยากนัดรับปากเกร็ดนะคะ ก็ติดต่อพี่บุ๋มได้เดี๋ยวปุ้ยจะลงหน้าเฟซนะว่าติดต่อพี่บุ๋มได้ที่เฟซไหนเบอร์อะไรไลน์อะไรนะคะนัดรับโบต้าพี เมาส์อีกหน่อยหนึ่ง เมื่อวานตัวแทนปุ้ยน้องอีทนะคะเขาลง ขายไปนะคะลงขายตัวนี้ไปเนาะก็มีคนเข้ามาถาม น้องลงแป๊บเดียวมีคนเข้ามาถามแล้วมันคืออะไรแล้วก็มีลูกค้า มีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง เข้ามาถามว่า พี่กินตัวนี้อยู่เกือบปีมันดีมากเดี๋ยวพี่กินของพี่หมดแล้วพี่จะสั่งที่อีทนะเฮ้ยปลื้มเราเป็นแม่ทีมเราปลื้มทุกคนใครที่อยากลดน้ำหนักก่อนปีใหม่นะคะ ถามว่าเดือนเดียวทันไหม คู่นี้เลยทันไหมทันนะคะแต่ถ้าจะทันคุณต้อง งดของหวานงดอาหารที่มีรสหวานงดอาหารที่มี ของทอดนะคะ ควบคุมอาหารด้วยที่ของทอดของมันอะไรอย่างเงี้ยคุณงดไปก่อนถ้าคุณอยากปั้นหุ่นให้ทันปีใหม่นะอยากใส่ชุดสวยๆไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะคะทุกคน ออกกำลังกายถ้าคุณมีวินัยในตัวเอง คุณจะลดเร็วมากพี่ฝนมีวินัยในตัวเองพี่ฝนลดเร็วมากปุ้ยไม่มี <laughs> เพราะว่าปุ้ยมีลูกเล็กปุ้ยมีวินัยกับลูกนะคะบูกับลูกทุกวันนะคะ เมื่อวานก็กว่าจะได้ออกกำลังกายนะคะลูกชายมั่งลูกสาวมั่งป่วนดีจริงๆเลย ไม่ได้ออกกำลังกายดีเลยนะคะทุกคนไปทำงานแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะมาเจอกันไลฟ์หน้านะคะ